จังหวัดราชบุรีได้จัดการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดราชบุรีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2568 เพื่อเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่และแผนรองรับและการปรับจุดบริการประชาชนให้เหมาะสมกับการบริการแก่พี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยว เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 31 มีนาคม 2568 ที่ห้องประชุมแม่กองชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดราชบุรี นายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดราชบุรี และศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2568 มีหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดราชบุรี ในอำเภอทุกอำเภอ ทหาร ตำรวจ แพทย์ พยาบาล มูลนิธิ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดราชบุรีได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2568 ตามคำสั่งศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดราชบุรีที่ 55/2568 ลงวันที่ 24 มีนาคม 2568 เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2568 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานภาคีเครือข่าย รวมเป็นคณะกรรมการทำหน้าที่อำนวยการ ควบคุมกำกับดูแลและการติดตามประเมินผล การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันและการลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2568 ของจังหวัดราชบุรี โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรี ในฐานะฝ่ายเลขานุการได้นำเสนอสถิติการเกิดอุบัติเหตุในปีที่ผ่านมา การนำเสนอแผนการปฏิบัติงานการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2568 โดยใช้ชื่อว่าขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ และชี้แจงแนวทางของแผนดังกล่าวให้ที่ประชุมรับทราบ โดยประธานที่ประชุมได้เสนอแนวทางการปฏิบัติงานของจังหวัด และให้ปฏิบัติตามแผนเดิมคือเพิ่มจุดบริการประชาชนเพิ่มขึ้นอีกภายในปั๊มน้ำมัน ซึ่งแนวทางดังกล่าวครั้งที่ผ่านมามีประชาชนมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น ทางนี้ประธานในที่ประชุมได้ให้ผู้แทนในอำเภอแต่ละอำเภอ ตลอดจนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการเพิ่มจุดบริการประชาชน ได้เสนอปัญหาและแนวทาง ข้อเสนอแนะ ซึ่งแนวทางการเพิ่มจุดบริการประชาชนในปั๊มน้ำมันของจังหวัดราชบุรีเห็นว่าประชาชนที่เดินทางต้องแวะปั๊มน้ำมัน หรือแวะใช้บริการปั๊มอยู่แล้ว ซึ่งจุดบริการดังกล่าวประชาชนก็จะได้รับประโยชน์มากกว่าจุดบริการตามเส้นทาง ทางนี้ทางนั้นจุดบริการตามเส้นทางที่จังหวัดราชบุรีตั้งไว้แล้ว ก็ยังคงไว้เหมือนเดิม แต่อาจเพิ่มจุดบริการเพิ่มเติมตามความเหมาะสม ตามที่ทางอำเภอเห็นสมควร เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด โดยแนวทางในการดำเนินการในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2568 จังหวัดราชบุรีจะดำเนินการระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 เมษายน แบ่งเป็นช่วงก่อนควบคุมเข้มข้น ระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 เมษายน ช่วงควบคุมเข้มข้นคือระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน หรือ 7 วันอันตราย และช่วงหลังวันควบคุมเข้ม ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 เมษายน ซึ่งศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดราชบุรี กำหนดจัดกิจกรรมเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2568 และปล่อยขบวนรณรงค์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในวันพุธที่ 9 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ณ บริเวณด้านหน้าอาคารโรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี